อย่าแม่ปีงนี่เลย ปีงซี่หลายเฮ้ย อย่าแบบอย่า ป๊าด ตัวพี่น้องเอ้ย นี่ ก็ได้ปลาขมุนนะ เอามาซุปกินพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ฮ้อน ฮ้อนๆ เลย สำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่คู่สู่คนเลยเด้อ แล้วก็สำบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าแต่อยู่ใกล้อยู่ไกล ว่าแต่อยู่ไทยและอยู่ลาวเนาะ รวมพี่น้องอยู่ต่างประเทศนำที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะ แล้วก็ทักทายสำบายดีอันยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้กะแม่น้องแตนกะได้ออกมานานะ ออกมาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย กะเพราะว่าแม่น้องดำเพิ่นน่ะดูดปลาพี่น้องเอ้ย ดูดปลาหาหนองไม่ได้ใหญ่ดอก หนองน้อยๆ นึงพี่น้องเอ้ย น้ำสร้างคือว่าแล้วเนาะ กะสิได้ไปหาเก็บเบิ่งปลาก่อน เพราะว่ามิดเสียงจักละ หมอเงินเพิ่นนั้นบ่ได้มานำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหมอเงินเพิ่นนั้นไปก้นมันต้นอยู่ไฮ่ดงพี่น้องเอ้ย กะแม่น้องแตนนั้นบ่ได้ไปนำ เพราะว่าแม่น้องแตนไปพาสู้ไปซอยงานซอยดองเขาว่า แล้วกะเมื่อวานนี้กะแม่น้องแตนได้ไปซอยดองเขา กะบ่ได้ลงคลิปเลยพี่น้องเอ้ย กะซอยดองเขาจนค่ำนะ กะสิได้ไปหาเก็บเบิ่งปลาก่อนนะว่าสิได้หรือบ่เนาะ เพราะว่ามิดเสียงจักแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยเขาเก็บแล้วพี่จัก กะสิได้ไปก่อน ก่อนไปกะขอขอบอกขอบเจอหลายๆ เด้อ FC ทุกท่านที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่น้องแตนเนาะ แม่น้องแตนกะขอขอบอกขอบเจอหลายๆ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ๆ กะอย่าลืมเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่น้องแตนเด้อ เพื่อได้มีกำลังใจสู้ๆ ต่อไปเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะสิได้อันไปเก็บปลาก่อนวันนี้กะ วันนี้กะสิได้ย่างไปก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันเสียงจักนะมิดตั้งแต่หึงแล้ว แม่น้องแตนหากะมาฮอดนะ กะพุ้นละนาแม่น้องดำพุ้นละพี่น้องเอ้ย เพิ่นดูดปลานะ กับน้องมดเพิ่น น้องมดก็บ่ได้ไปซ้ำ ก้นเป็นต้นนะมัน อันพ่อน้องแตนเพิ่นนะ เดี๋ยวข้อยก็สิได้ไปเก็บเบิ่งปลาก่อน เพราะว่าอันข้อยไปซอยเวะซอยดองซอยงานเขานะพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ อันนี้ก็แม่น้องแตนได้ย่างมาฮอดแล้วก็พอดี น้ำแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย เขางมหมดละ ได้บ่ ฮะ ได้แต่ขี้เหงื่อบ่ตองจักน่ะ พอดีเลยแม่น้องแตนมาเก็บเอา ปลากระเดิดพี่น้องเอ้ย ปลากระเดิดทาง
ดินเจอลมเจอลม
ตัวนี้กุ้งใหญ่เลย เพราะว่ามันเป็นน้ำอลึงอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำน้อยๆเดียวนึงนะ
ปลาดุกสองตัว
ฮะ
ปลาดุกสองตัว
ปลาดุกสองตัว
ปลาก็อยู่พี้
มันได้สิได้มาเก็บปลา
แม่เชื่อปลาอะไร
เพราะว่าน้องมดเพิ่นเอาขึ้นมาเทิงไปเก็บอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาเพิ่นนี่ โอ้ย เต็มนาเลยบาดนี้ ขี้ตมเต็มนาละ
ปลาซิว
ฮะ
ปลาซิวน้อย
ปลาอีหลาพลอยไปนี่เพิ่นมาก่อนนี่ เอาปลาดุกได้ตักปักมือลูก ปักมือ ปักมือ ปะ
คู่ชื่อคู่ตะนะ เขาก็ชอบเชื่อหอย
เพราะว่าเขาเอาขึ้นมาละ เฮาก็สิได้มาเก็บอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย บ่ต้องโก้ขี้ตมอีก บ่แล้ว
ลงไม่ได้ มันล่ม มันล่ม ลงไม่ได้ รีบๆ ลง
จุกจุกจุกตัวนี้ หอยก็พี่น้องเอ้ย หอยนิ้ว แม่ก็แต่มากินนิ้ว กินนิ้วแซ่บ ฮะ ปลาค่อ โอ้ ปลาค่อเยอะ เดี๋ยวสิได้เก็บปลาค่อก่อน ปลาตัว ปลาค่อตัวเยอะ เยอะก็บ่เยอะปานเลยเนาะ คือเป็นตะโมนแท้ ได้บ่ ปลาค่อบ่
งอมแล้ว งอมแล้ว เอามา เจ๊ เจ๊ เจ๊
เล่สวิงดิดิ
ง่ายบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้ หนักในแข้งคนนี้จะลุกหรือบ่พอ
เพราะว่าดินมันเจิ่นพี่น้องเอ้ย ขี้ตมมันหลาย
รีบคนนี้คนนี้
บ่ได้ใช่บ่ เพราะมีแต่ปลากระเดิดทั้งหลายพี่น้อง
โอเค นั่นนั่นนี่ เดี๋ยวนะพี่ มันต้องยืดเลย แล้วเราบอกคนยังไง เอาบอกคนยัง
ปลาขมนหลายขนาดมึงนี่ เออหนังคักเออ เพราะว่าดินมันอ่อนดินมันเจินจัง ปลากระเดิดทั้งหลาย ปลากระเดิดปลาขมนนะ
โอ้
เออยังหลายอยู่นี่
ก็คันเลยบัด
เออ
ใช่
หอยขั้นช้ำ หอยขั้นหลายพี่น้องเอ้ย กินแล้วบ่แล้ว อุ๊บ ปูสวิงกะบีบปั่นพี่เดือพี่น้องเอ้ยโง่มันหักบ่ล่ะ เขาขึ้นมาแล้วเฮาสิได้เก็บบัดนี้
แล้วมันคิดลงห้องอันนี้
พอหอยขั้นมีพี่น้องเอ้ย
น่าจะมีไม่ใช่
ปลากระมนทั้งหลายนะปลามะกะบก ปลามะกะบกจกลก ขนาดไม่ลงยังที่ตมหลาย ลงจักซ้ำได้ ที่ตมทั้งนั้นเลยเลย เกยปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็ง นี่ไปทิ้งปลาพุ่นละ เดี๋ยวมาเยี่ยมมึงปลาคอปลากลมพี่น้องกับปลาดุกนี่ ปลาคอนี่3 ตัวปลาดุกก็3 4 5 ตัวก็ได้ปลาดุก เดี๋ยวมาเยี่ยมเปิดเบิกปลาน้อย ปลานี่ก็เพราะว่าอันมีแต่ละหลางพี่น้อง อันกวนขี้ตมโลกอยู่ ปลากระเดิดทั้งหลายนะ อันนี้เป็นหอย หอยก็ได้ประมาณโทษนี่แหละ วันนี้สิได้เอาปลามาล้างก่อนพี่น้องเอ้ย ล้างนั่นขี้ตมขี้ดินออกก่อน ล้างคากระตานี่เลย ล้างก็งามเลยพี่น้อง โอ้ย ปลาที่น้ำงามแล้วมันจะขี้ตมออกมาละ ปลาล้างแล้วแล้วก็งามเติบพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันหนองน้อยๆนึงเนาะ ก็ได้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยปลาก็ พอได้หลายเติบได้ อันนี้แม่น้องแตนสิได้อันเด็ดเอายอดมะม่วงก็พี่น้องเอ้ย เบอร์มะม่วงนะเมื่อซุป เบอร์มะม่วงก็สอบ่มงไปเลย เอาเมื่อซุปกินพี่น้องเอ้ย เบอร์อ่อนพอดีพอดีแซ่บเลยกับลาปลาตัวนี้นะ
กินมะม่วงดำก็ มะม่วงน้อยดำก็
นี่ พอแล้วพี่น้องเอ้ยเอาบ่หลายนะเอาสักนี้นะ วันนี้ก็เอาพอแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไม่ต้องเตือนว่าคือไว้ซุปมันมีซุปกะ สิได้กินกับอัน ลาบป่านี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลาลาบมันไปทันใดนะไม่ได้แต่ปลาแกงนะ พอละ เดี๋ยวสิได้ย่างไปเถงก็มันกะ วันนี้มีน้องแตนเก็บปลายาแล้วก็สิได้มาเก็บหอยอยู่ผายก็พี่น้องเอ้ย มาหางมหอยนะ หอยขี้ขม เพราะว่าปลาเฮากินดูแล้วเฮาก็ไม่เยอะไปเลยวันนี้ก็ หอยสลีพี่น้องเอ้ย เอามือลงแล้วก็เห็นหล่นหอยสลีนะ ป้าตัวแม่น้องแตนว่าคิดมันหมดแล้วได้ เพราะว่าคิดจะกินแกงหอยพี่น้องเอ้ย จับปลาแหน่นะมีบ่ หอยก็ได้ประมาณถ้วยนึงก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย เอาหลายนะ โอ้ย กุ้งก็มีเนี่ยนะไปพร้อม <laughs> กำลังจะยองพี่น้องเอ้ยดองปืนผมโลด ป้าตกงมหอยก็ได้กุ้งพี่น้องเอ้ย ได้อีละกุ้งนี่กันแน่ไปอีละ ส่องหาตาม น้ำใสพี่น้องเอ้ยหอยกะ ตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ย หาหน่อยนะ เอาพี่สวงแม่พี่ เอา อย่าแบบปีงเนี่ยหน่อย ปีงซี่ลายให้อย่าแบบอย่าง มากับเวลาพ่อยมานี่เพิ่นงมหอยกับพี่น้องเอ้ยสบายดีป้าลุงแล้วป้าลุง
สบายดีป้าลุง
หอยเพิ่นกะ2 4 6ได้6โดย เพราะว่าอากาศร้อนลงน้ำพี่น้องเอ้ย ไปสักหน่อยล่ะ ด้วยหนึ่ง เล็กหน่อย หืมโตเก่งอีเนาะ มา สี่หน่อยอีกบัดนี้กะ เดี๋ยวสิงมเอาเงาไม้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
หอยหอย
หึ
หอยหอย
หอย
หอยหอย
ว่าอยู่อันเงาไม้เปื่อยนี่ โอ้ย ปลามีบ่เนาะ ปลาตัวพี่น้องเอ้ย นี่ หอยลีบนะนี่ ได้หน่อย ได้หลายหน่อยเติบ อีหล่าพลอยมื้อนี้เพิ่นเก็บเอาอยู่ไม้พุ้นก็ได้นะ ไปบ่ หึ สี่หน่วยพุ้น เก็บเอาอยู่เงาไม้ก็ได้
เก็บเอาไม้ อู้ เนาะ เอาไม้มานี่ เอาไม้อันนี้กันเนาะ แล้วก็
ฮะ
เอาไม้ก็มีหอย
เอาไม้ก็มีหอย
แกะคือกัน
เออ ดูที่แม่อยู่ กุ้งบ่ บ่ เอาไม้นี่ ตุ๊บ บ่มี เออ นี่
ปลาเล็ก ได้เถอะ อันนี้
เร็ว อ้าว ไปละ
ไปดิ ไปดิ
เดี๋ยวย่างไปเอาหอยนำพลอยมานี่ก่อน สักหน่อยพลอยมานี่ เป็นนับอยู่บ่เนี่ย สักหน่อย
หนึ่ง สอง สาม
สาม สามหน่วย พลอยมานี่ก็นับเป็นอยู่ได้
สามหน่วย ซื่อ
งมหอยก็ได้พอแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเอาบ่หลายนะ เอาพอแกง พอแกงหลายก็ยังมันบ่แซ่บนะ แกงพอดีน้อยยังแซ่บนะ เดี๋ยวค่อยสิได้ลงเอาไปล้างก่อน
ล้างก่อนเด้อ
เดี๋ยวล้างหอยต่อก็พี่น้องเอ้ย อีหล่าน้อยว่าเพิ่น อันอีพ่อยไม่นี่ว่าปิงจับพี่น้องเอ้ย มีหัวมือปิงจับอีก เพราะว่ากุ้งก็ได้นะ งมเอาก็ได้กุ้งนะ หลายโตเติบพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าแม่น้องแตนเอาสวิงมาซ้อนลองเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ พอละส่ำนี้จ้ะ ว่าหอยก็งามอยู่ งมหอยก็ได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ย กะสิได้มื้อก่อนเนาะ กะมื้อพบพ้อแม่น้องแตนอยู่เฮือนพุ้นละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะสอบแสหอยเพื่อจะมันคายขี้กับมันหึงพี่น้อง เป็น 2 ชั่วโมงตามได้นะ มื้ออื่นยังกินนะ หอยมันยังแซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้อย่ากินไว เฮากะแสเว้น เวลานี้ประมาณ 5-6 โมงเนาะ เฮาก็สิแกง เพราะว่าตอนนี้นะ 3 โมงอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยก็สิได้ย่างมื้อก่อนกับอีหล่าพลอยมานี่เพิ่นบัดนี้นะ อันนี้มาฮอดเฮือนแล้วก็เคิงกับพี่ทะละเป็นพี่น้องเอ้ย กะแม่น้องแตนก็สิได้แสหอยไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าอย่าเฮอมันคายขี้นะ เพราะว่าขี้ดินมันหลาย แช่น้ำเว้น มื้อแลงประมาณ 5 โมง 6 โมงเฮาจะแกงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ไปหาล้างกระโตอาบน้ำก่อน แช่ปะไว้นี่ เดี๋ยวสิได้มาล้างหัวก่อนพี่น้องเอ้ย แช่ให้มันคายขี้เย็นนี่นะ แม่แต่สิได้มาล้างก่อน แต่ก็ว่าจะแกงปลา เพราะว่าจะกินแกงหอยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้แกงหอยกิน ล้างน้ำจะได้หอยก็ไม่ได้ล้างน้ำเดียวนะ เพราะว่ามันขี้ดินมันหลายนะ น้องแตนล้างละลายน้ำเติบ หอยสลีนี่ก็สองหน่วย เพราะว่าไม่ได้ตัดก้นมาเลยพี่น้องเอ้ย เอาไม้จิ้มคุยมัน วันนี้ก็สิได้ไปเสิร์ฟเกลือแป้งนัวก่อน หอยสลีนี่ไม่ได้แกะเฮาเดียวเลยพี่น้องเอ้ย เอาออกนะ หน่วยมันเยอะพอกันละ แกงแต่หอยขมพอ เดี๋ยวสิได้ไปเสิร์ฟเกลือแป้งนัวปรุงเครื่องก่อน น้ำก็เสิร์ฟบ่หลาย เสิร์ฟประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำหอยมันจะออก เฮาก็เสิร์ฟน้ำข้าวเบอร์อีกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข่า หัวกระเทียมพี่น้องเอ้ย เสิร์ฟแป้งนัวก่อน สิได้ค้างคือก่อน เพราะว่าอันข้าวเบอร์นี่พี่น้องก็เสิร์ฟพี่น้องเอ้ย ถ้าอันหม้อพดยังเสิร์ฟหลังนะ สิได้ค้างคือก่อน มื้อนี้สิแกงหอยแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย แกงหอยขี้ขม น้องแตนเพิ่นตำหมากพริกกับข้าวเบอร์ กับผักอีเลิศพี่น้องเอ้ย ผักกำพูนะ บางคนเอิ้นผักอีเลิศ เดี๋ยวหม้อพดยังเสิร์ฟ คนไว้ให้มันเตะๆ ก่อน แกงหอยต้มหอยก็ได้พดแล้ว เดี๋ยวสิได้เสิร์ฟข้าวเบอร์ เสิร์ฟหมากพริกก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้เสิร์ฟข้าวเบอร์ก่อนนี่กะ น้องแตนตำหมากพริกเธอ ยันแต่บ่เผ็ดเท่านั้นละพี่น้องเอ้ย อ่อมก่อน อ่อมเพื่อข้าวเบอร์สุก บัดนี้เพราะว่าหอยมันสุกละ เพราะว่าอันเบอร์ผักอีเลิศมันน้อยเดียวนี่พี่น้องเอ้ย มันนี่ก็รอมันสุกก็สิได้ปรุงเลยพี่น้องเอ้ย มันนี่สิได้มาปรุงมันมอนแกงหอยก็พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันสุกแล้วน้ำจนแห้งนะแม่น้องแตนแกงนะ เพราะว่าอันแกงหอยกินน้ำโนมันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้ปรุงเลย ตอนลงแล้วสิได้ตักเลย ปลาตัว ตักแล้วล่ะ วันนี้ก็ได้แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับมาเด้อมากินข้าวแลงนำแม่น้องแตนเด้ออาหารการกินมื้อนี้ก็แกงหอยพี่น้องเอ้ย
ไกลดู
แม่ฮะ ก็จะไปดูทางฟัง อันแล้วคือญาติอีก เอาเร็ว บ่
เอาหน่อยหน่อยนี่
แม่บ่
เอาอันนี้
มาซื้อมาน้องก็พอนี่
พอใหญ่ก็เห็นเลย พอใหญ่ก็เห็นกับนี่ เรียกไอ้ว่า
มา นี่บ่ ตัวนี้สงสัยหอยตัวผู้พี่น้องเอ้ย เบิ่งควักเบิ่งก่อน ตัวแม่ หอยน้อยใหญ่มันมักมีไข่พี่น้องเอ้ย
เอา
ตัวนี้
น้อยนะ เอาน้อยๆนะ อันนี้นะชิมตัวนี้
เดี๋ยวสิได้จิ้มหน่อยเยอะๆดิพี่น้องเอ้ย
เริ่มนี่นะ
โอ้ ฮ้อน ฮ้อนๆเลย